The High Temple. It's guarded by some sort of... Dastan, where's the dagger?
นานมาแล้วในดินแดนไกลแสนไกลยังคงมีอาณาจักรแห่งหนึ่งแผ่ไพศาลจากสุดเขตแผ่นดินจีนจรดชายฝั่งทะเลอาณาจักรเปอร์เซียดุดันในสงครามปราดเปรื่องในชัยชนะดาบเปอร์เซียไปที่ใดที่นั่นย่อมสยบเปอร์เซียปกครองโดยกษัตริย์สลามานมีน้องชายที่มีนามว่านีซามดำรงตำแหน่งเสนาธิการแห่งเปอร์เซียทั้งสองร่วมกันปกป้องเปอร์เซียอย่างสงบสุขร่มเย็นกษัตริย์สลามานมีบุตรชายสองพระองค์เจ้าชายทัตและเจ้าชายกาซีดแต่ทว่าวันหนึ่งโชคชะตาก็ได้นำพาให้กษัตริย์มาเจอกับโอรสองค์ที่3ในเขตชุมชนโดยเด็กชายกำพร้าคนนี้เขามีนามว่าดัตแทน ซึ่งเขานั้นมีพื้นฐานร่างกายที่เข้มแข็งและว่องไวในการปีนป่ายและความสามารถอันโดดเด่นนั้นทำให้มีอะไรบางอย่างโดนใจกษัตริย์แห่งเปอร์เซียพระองค์จึงได้ตัดสินใจรับเด็กกำพร้าคนนี้ไปเป็นบุตรบุญธรรมบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือความเข้าใจอันผิวเผินมันคือวันที่เด็กชายจากตำแหน่งที่ต่ำต้อยกลายเป็นเจ้าชายองค์ที่3แห่งเปอร์เซีย เจ้าชายทั้ง3คนเติบโตมาด้วยกันพระองค์เลี้ยงดูทั้ง3คนเป็นอย่างดีด้วยความรักของพ่อที่มีต่อลูกโดยพระองค์ไม่คิดว่าดัตแทนนั้นเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงพระองค์รักดัตแทนเหมือนกับลูกชายของพระองค์จริงๆ แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนานกว่า15ปีมันถึงเวลาอันสมควรที่นีซามชายผู้เป็นน้องชายของกษัตริย์และเสนาธิการแห่งเปอร์เซียนั้นต้องการจะนำกิจวิเศษที่สามารถย้อนเวลามาได้มาไว้ครอบครองตัวเองเพื่อที่เขาจะได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยเด็กในสมัยที่เขาเคยช่วยเหลือสลามานพี่ชายของตนจากเสือร้ายถ้าวันนั้นเขาไม่ได้ช่วยเหลือพี่ชายของเขาเอาไว้ในวันนี้เขาคงได้เป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซียไปแล้วและความต้องการในอำนาจของมนุษย์ไม่มีวันสิ้นสุดนีซามจะทำการแย่งชิงบัลลังก์จากพี่ชายของตัวเองนีซามวางแผนชิงกิจเล่มนั้นจากมือเจ้าหญิงทามีนาแห่งอาณาจักรอาลามัตอาณาจักรที่ศักดิ์สิทธิ์นางคือผู้ครองกิจคนปัจจุบันแต่อาลามัตกับเปอร์เซียก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันถ้าเปอร์เซียทำสงครามกับอาลามัตพวกเขาก็คงมีเหตุผลที่ดีไม่อย่างนั้นอาณาจักรที่ร่วมเป็นพันธมิตรด้วยกันก็จะเกิดความไม่พอใจเอาได้นีซามจึงทำการใส่ร้ายอาณาจักรอาลามัตว่าแอบสร้างโรงตีเหล็กเพื่อใช้ผลิตอาวุธส่งขายให้กับเหล่าศัตรูของเปอร์เซียโดยที่พวกเขามีพยานและหลักฐานที่สร้างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายโดยเฉพาะณเวลานี้กษัตริย์แห่งเปอร์เซียไม่ได้อยู่ที่อาณาจักรซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะลงมือบุกอาณาจักรอาลามัตเพื่อจัดการพวกที่ก่อกบฏต่อเปอร์เซียเจ้าชายทั้ง3ก็เชื่อในสิ่งที่อาของพวกเขาพูดเพราะว่ามีหลักฐานทั้งวัตถุพยานและสัญญาการซื้อขายพวกเขาจึงนำทัพมาพร้อมกับนีซามเพื่อลงโทษอาณาจักรอาลามัตโดยผู้บัญชาการกองทัพในครั้งนี้นั่นก็คือเจ้าชายทัตผู้เป็นพี่ใหญ่มีตำแหน่งเป็นรัชทายาทอย่างถูกต้อง แม่ทัพหน้าก็คือเจ้าชายกาเซตที่เชี่ยวชาญในการนำทัพม้าของเปอร์เซียเข้าปะทะกับข้าศึกและเจ้าชายดัตแทนบุตรบุญธรรมนำหน่วยลอบสังหารเคลื่อนไหวในความเงียบเชี่ยวชาญการลักลอบเข้าเมืองของข้าศึกหลังจากมีการประชุมกันเสร็จก็ได้สรุปว่าจะบุกโจมตีในวันรุ่งขึ้นแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของสามพี่น้องนั้นเจ้าชายทัดผู้เป็นพี่ใหญ่รักใคร่น้องทั้งสองคนเป็นอย่างดีแต่พี่รองอย่างกาซิดกลับไม่ค่อยถูกชะตากับดัตแทนผู้ที่เป็นน้องเล็กแถมยังเป็นบุตรบุญธรรมอีกด้วยทำให้กาซิดและดัตแทนจะไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครโดยมีเจ้าชายถาเป็นฝ่ายคอยห้ามทั้งสองคนอยู่เสมอ กาซิดผู้เป็นนำทัพบุกทะลวงฟันนั้นช่ำชองในการนำทัพเข้าโจมตีแบบซึ่งหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเปิดศึกขึ้นเมื่อไหร่ทั้งสองฝ่ายก็จะล้มตายเป็นจำนวนมากและจะต้องเกิดการสังหารหมู่ทหารของอารามัตขึ้นอย่างแน่นอนทำให้ดัตแทนเป็นห่วงเพราะเขาไม่ต้องการให้มีการสูญเสียแต่ถ้าสูญเสียจริงๆก็ขอให้มีน้อยที่สุดดัตแทนจึงขัดคำสั่งพี่ชายได้นำคนของตนลอบเข้าไปในเมืองตอนกลางคืนส่วนทัพของเจ้าชายทัดและกาซีดก็ได้ทำการยิงถล่มประตูด้านหน้าของเมืองดัตแทนและคนของเขาลอบปีนกำแพงเข้าไปเพื่อต้องการจะเปิดประตูเมืองจะได้จบศึกนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นของฝ่ายอารามัต หลังจากที่ลอบเข้าไปได้สำเร็จคนของดัตแทนก็แยกย้ายกันทำตามแผนซึ่งทหารส่วนใหญ่ของอารามัตนั้นกำลังเตรียมรับมือฝ่ายเปอร์เซียอยู่ที่ประตูใหญ่ทำให้พวกเขามีโอกาสจะยึดปราสาทเล็กๆจนสามารถเข้าจัดการยึดมันมาได้ดัตแทนทำการเปิดประตูได้สำเร็จและเมื่อสัญญาณถูกส่งออกไปแล้วเจ้าชายทัดก็สั่งให้ระดมพลบุกเข้าทางประตูที่เปิดออกมาในทันทีขณะที่ดัตแทนพยายามยื้อเวลาเอาไว้เพื่อให้กองทัพเปอร์เซียบุกเข้ามาให้จบศึกแต่ฉากมายังเจ้าหญิงทามีนาตอนนี้เปอร์เซียเข้ามาในเมืองได้แล้วและสิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดนั่นคือกิจเล่มนี้นี่เองเจ้าหญิงจึงส่งกิจเล่มนี้ให้กับคนสนิทให้นำไปไว้ที่วิหารลี้ภัยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเก็บกิจได้อย่างปลอดภัยแต่ระหว่างที่ทหารคนเก่งคนนี้กำลังรีบเร่งออกจากเมืองนั้นดัตแทนก็ได้เห็นทหารนายนั้นพอดีดัตแทนจึงเข้าไปจัดการทหารนายนั้นทั้งสองมีการปะทะกันผู้พิทักษ์กิจมีความสามารถในการต่อสู้สูงทำให้ดัตแทนรับมืออย่างยากลำบากแต่เมื่อกิจที่เป็นของสำคัญยิ่งกว่าชีวิตได้ร่วงลงบนพื้นชายผู้พิทักษ์ก็ทิ้งการต่อสู้และพยายามรักษามันเอาไว้ในจังหวะนั้นเองทำให้เปิดโอกาสให้ดัตแทนได้ทำการปิดเกมในทันทีแล้วกิจอันศักดิ์สิทธิ์ก็ตกอยู่ในมือของดัตแทนแต่ดัตแทนก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือของศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าของอาณาจักรอารามัตโดยความสวยของกิจเล่มนี้เขาจึงเก็บมันเอาไว้กับตัวเอง ส่วนเจ้าหญิงทามินาก็ถูกจับตัวและเค้นถามความจริงถึงการผลิตอาวุธแต่นางก็ไม่รู้เรื่องและไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เพราะอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้ผลิตอาวุธตามที่พวกเขาถูกใส่ร้ายเจ้าชายทัศน์จึงคิดว่าเจ้าหญิงปากแข็งไม่ยอมรับความจริงเจ้าชายทัศน์จึงเสนอไปว่างั้นถ้าไม่ยอมรับก็ให้เจ้าหญิงกับเจ้าชายทัศน์ได้แต่งงานกันเพื่อจะเป็นการจบปัญหาในครั้งนี้เพราะถ้าเจ้าหญิงไม่ยอมแต่งปัญหาทางการเมืองก็จะคลี่คลายได้ยากขึ้น ส่วนเจ้าหญิงก็ได้ปฏิเสธไปในทันที เจ้าหญิงขอยอมตายเสียดีกว่าที่ถูกบีบบังคับให้แต่งงานทางการเมืองและความผิดที่เจ้าหญิงเองก็ไม่ได้ก่ออีกด้วย เจ้าชายทัศน์ที่จะจัดการตามที่เจ้าหญิงต้องการ นั่นก็คือความตาย แต่ก่อนที่จะถูกลงมือสังหาร เจ้าหญิงได้เห็นกิจที่อยู่ในมือของเจ้าชายดับแทน และด้วยความที่มีภารกิจที่ต้องปกป้องกิจ เจ้าหญิงยังคิดได้ว่าตัวเองนั้นยังมีภารกิจที่ต้องทำนั่นก็คือชิงกิจจากดัตแทนมาให้ได้ เจ้าหญิงจึงยังตายไม่ได้ และสุดท้ายเจ้าหญิงทามินาก็ยอมตกลงแต่งงานกับเจ้าชายทัศน์แต่เจ้าหญิงทามินาก็มีข้อแม้ว่าเจ้าชายทัศน์นั้นจะต้องปฏิบัติกับประชาชนของเจ้าหญิงอย่างมีความเมตตา เจ้าชายทัศน์ได้ตอบตกลง เขาจะทำตามที่เจ้าหญิงทามินาต้องการ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้เคลียร์ปัญหากันเสร็จ เจ้าชายทัศน์ก็ได้เข้าไปหากับดัตแทน แต่เรื่องที่ดัตแทนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเขาและลักลอบเข้าเมืองนั้น เจ้าชายทัศน์ก็ไม่ได้เอาผิดอะไรกับดัตแทน เพราะดัตแทนได้ทำให้พวกเขาไม่ต้องมีการสูญเสียในศึกครั้งนี้มากมายอะไรนัก และวันนั้นพวกเขาก็ได้จัดงานฉลองให้กับดัตแทน ที่สามารถเปิดฉากจู่โจมและประสบความสำเร็จอีกด้วย และข่าวการเข้ายึดอาณาจักรอารามัตก็ได้ไปถึงหูกษัตริย์ของเปอร์เซีย อย่างกษัตริย์ซาลามานพ่อของสามพี่น้อง พระองค์จึงรีบเดินทางมาทันที โดยความที่ว่ากษัตริย์ไม่พอใจเจ้าชายทัศน์เป็นอย่างมาก ที่กล้าบุกเข้ามาทำลายอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ กษัตริย์จึงกล่าวเตือนเจ้าชายทัศน์อย่างหนัก เพราะหลักฐานเพียงเล็กน้อยไม่สามารถใช้มาเป็นข้ออ้างในการโจมตีอาณาจักรอารามัตได้ อาณาจักรแห่งนี้เปรียบดังนครศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะทำศึกจะต้องมีมากกว่าหลักฐานเพียงแค่นี้ และการกระทำในครั้งนี้ต้องไม่เป็นชอบของฝ่ายพันธมิตรแน่ กษัตริย์เตือนเจ้าชายทัศน์ไปว่าข้ารู้ว่าเจ้ากระหายขึ้นครองบัลลังก์แต่เชื่อเถอะว่าเจ้ายังไม่พร้อม เจ้าชายทัศน์เข้าใจเป็นอย่างดีและกล่าวว่า เขาจะนำทหารออกไปค้นหารวมหลองอาวุธด้วยตัวเอง และหากไม่สามารถหาหลักฐานได้ว่ามีคลังอาวุธจริงๆ เจ้าชายทัศน์จะไม่กลับมาให้ท่านพ่อเห็นหน้า ซึ่งเจ้าชายทัศน์จะรีบออกเดินทางในวันนี้ทันที ซึ่งพอเจ้าชายทัศน์ติดภารกิจไม่สามารถอยู่ที่งานเลี้ยงได้ เขาจึงฝากให้น้องชายทั้งสองดูแลท่านพ่อแทนเขาด้วย โดยที่เจ้าชายทัศน์ได้มอบเสื้อคลุมสวดมนต์ของอุปราชแห่งอารามัตให้กับดัตแทน เพื่อให้ดัตแทนได้นำไปมอบเป็นของกำนัลแด่ท่านพ่อ นี่เป็นสิ่งที่พี่ชายมอบให้กับน้องชายด้วยความหวังดี เพื่อหวังให้ท่านพ่อชื่นชมในตัวของน้องชายมากยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงเวลางานเลี้ยง ทุกคนดูมีความสุขกับชัยชนะในครั้งนี้องค์กษัตริย์ได้เรียกตัวของดัตแทนเข้ามาพบพ่อคนนี้ได้ชื่นชมตัวลูกชายคนนี้เป็นอย่างมาก กษัตริย์ได้กล่าวชื่นชมดัตแทนเป็นอย่างมาก จากวีรกรรมที่เขาได้ทำลงไป มันช่วยให้ผู้คนมากมายไม่ต้องล้มตาย มีเพียงคนดีเท่านั้นที่จะทำอย่างที่เจ้าทำ การกระทำอย่างมั่นคงและกล้าหาญเพื่อนำชัยชนะ และปกป้องชีวิตชายผู้ยิ่งใหญ่ จะต้องหยุดสงครามให้มันเกิดขึ้น ชายผู้ยิ่งใหญ่เขาจะหยุดสิ่งที่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด เด็กชายที่ข้าเห็นในจัตุรัสเมื่อ 15 ปีก่อน สามารถทำสิ่งที่มากกว่าแค่คำว่าดีได้ เพราะฉะนั้นดาแทนคือชายผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือคำกล่าวของกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย ที่ภาคภูมิใจในตัวลูกชาย และภูมิใจที่ตนนั้นมองคนไม่ผิด และหลังจากนั้นดาแทนก็ได้มอบเสื้อคลุมให้กับบิดาที่เขารักเสื้อที่สวยงาม กษัตริย์จึงได้ใส่มันแต่มีบางอย่างที่ไม่ปกติ กษัตริย์ร้องด้วยความเจ็บปวดและดิ้นทุรนทุราย แต่เสื้อตัวนี้มันมียาพิษ มันกลับเป็นสิ่งที่พรากชีวิตบิดาของเขาให้จากโลกนี้ไป ตอนนี้เกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้น แน่นอนว่าดัตแทนผู้ที่มอบเสื้อคลุมให้ก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที ทหารคนสนิทของดัตแทนก็พยายามช่วยเหลือดัตแทนให้หนีรอดจากเหตุการณ์โกลาหลไปได้ โดยที่มีเจ้าหญิงทามินาพยายามตามไปด้วย เพื่อหวังจะนำกิจกลับคืนมา ทั้งสองคนได้หนีออกมาจากอาณาจักรอาลามัตอย่างทุลักทุเล และสามารถหนีรอดมาได้อย่างปลอดภัย เจ้าหญิงเป็นคนนำทางออกมาจากเมือง เพราะเธอจะไม่ยอมให้กิจเล่มนี้อยู่ห่างจากเธอไปไหนได้ ทั้งคู่ได้หนีออกมาจากอาณาจักรด้วยกัน เจ้าหญิงที่จ้องจะแย่งกิจกับดัตแทนตลอดเวลา ในคืนนั้นเจ้าหญิงได้มีโอกาสเข้าไปแย่งกิจกับดัตแทน จนกระทั่งความลับของกิจถูกเปิดเผยออกมา เจ้าชายดัตแทนคว้ากิจนั้น โดยที่เขาไปกดที่ด้ามของกิจโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ แล้วทรายแห่งกาลเวลาก็ได้ทำงาน ดัตแทนเห็นทุกอย่าง กิจมีพลังที่สามารถย้อนกลับไปได้1 นาทีในการกด1ครั้ง ดัตแทนที่ตกใจและยังไม่ค่อยเข้าใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้นมันคืออะไรกันแน่ และนั่นก็ทำให้ดัตแทนอยากจะเช็คเพื่อความชัวร์ เขาจึงลองกดมันลงอีกครั้ง ในตอนที่เจ้าหญิงกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา และเวลาก็ได้ไหลย้อนกลับทรายถูกใช้จนหมด ดัตแทนมั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือของจริง จากการที่ดัตแทนกดไป2ครั้งทรายที่ด้ามกิจก็หมดพอดี มันจึงไม่สามารถที่ใช้งานได้อีกต่อไปแล้ว และมีเพียงผู้ถือกิจเท่านั้นที่รู้ว่าเวลาไหลย้อนกลับ เจ้าชายเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวและก็ได้พบกับความจริงที่ว่า แท้จริงแล้วที่พวกเขาโจมตีอาณาจักรอาลามัตไม่ใช่เพื่อลงตีเหล็ก แต่ที่ทำไปก็เพื่อกิจเล่มนี้ต่างหาก ดัตแทนเริ่มสงสัยในตัวของเจ้าชายทัศพี่ชายของตัวเอง เพราะเจ้าชายทัศเป็นคนมอบเสื้อคลุมพิษให้กับเขา เขาต้องหาความจริงให้ได้ ตัดฉากมายังเจ้าชายทัศตอนนี้เขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งเปอร์เซียแทนบิดาที่จากไป เจ้าชายทัศมีคำสั่งให้ส่งกองทัพออกตามล่าดัตแทนมารับโทษ ตามความผิดที่เขาได้ก่อเอาไว้ ตัดฉากมายังดัตแทน ดัตแทนเขาได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปงานศพของบิดา เพื่อที่จะบอกความจริงให้กับนีซามผู้เป็นอาโดยความไว้ใจที่คิดว่าท่านอาจะต้องเข้าใจเขา เขานั้นถูกใส่ร้าย และคนที่เป็นคนฆ่ากษัตริย์นั่นก็คือเจ้าชายทัศดัตแทนที่พยายามใส่สายเข้าไปในกิจเพื่อจะนำไปทำให้นีซามดูว่ามันเป็นความจริงตามที่เขาบอก แต่เจ้าหญิงก็ได้บอกว่าทรายธรรมดาทั่วไปกิจไม่สามารถใช้งานได้ แต่เจ้าหญิงก็ไม่ได้บอกความจริงว่าต้องใช้ทรายจากที่ไหนกิจถึงจะสามารถทำงานได้ เจ้าหญิงเข้าใจผิดว่าดัตแทนนั้นเป็นเจ้าชายมาตั้งแต่กำเนิด นางเกลียดความเป็นเจ้าชายของเปอร์เซีย ที่พวกเจ้าชายถูกสอนมาตั้งแต่เกิดว่าโลกใบนี้ทั้งใบเป็นของพวกเขา พวกเขาพยายามก่อสงครามเพื่อแย่งชิงแผ่นดินของผู้อื่น และดัตแทนได้บอกความจริงกับเจ้าหญิงไปว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยง และเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เจ้าหญิงได้รู้จักดัตแทนมากยิ่งขึ้น แต่เจ้าหญิงเองก็มีภารกิจสำคัญที่ต้องนำกิจกลับไปยังที่ที่ปลอดภัย นางจึงไม่สามารถปล่อยให้ดัตแทนนำกิจกลับไปได้ เจ้าหญิงจงใช้มารยาหญิงแกล้งสลบให้ดัตแทนเข้ามาช่วย พอดัตแทนเข้ามาดูอาการของเธอ เจ้าหญิงก็ฟาดจนดัตแทนได้สลบไป แล้วเจ้าหญิงก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการ เธอพยายามหนีสุดชีวิต ส่วนดัตแทนนั้นพอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองถูกล้อมด้วยคนของซิกอามา อาชีพของเขาเป็นผู้จัดการพนัน ซิกอามามีผู้ติดตามหลายคน แต่คนที่เก่งที่สุดนั่นก็คือ นักรบเผ่าซูดานที่มีนามว่าอึงบักกา ความสามารถในการปามีดอย่างแม่นยำ ดัตแทนถ้าขัดขืนเขาได้ตายแน่ ดัตแทนไม่มีทางเลือกจึงเสนอพวกมันไปว่า จะส่งตัวเจ้าหญิงไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟให้กับพวกเขา แต่แลกกับที่พวกเขาจะต้องตามหาเจ้าหญิงด้วย ซึ่งดัตแทนไม่ได้บอกความจริงว่านางเป็นเจ้าหญิง บอกแค่ว่านางเป็นสาวสวยธรรมดาทั่วไป ซึ่งซิกอามาตอบตกลงที่ช่วยออกตามหาสาวงามคนนั้น จนพวกเขาตามมาทัน เจ้าหญิงไปไหนไม่รอดถูกจับตัวจนได้ ตอนนี้ดัตแทนก็ได้กิจกลับขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนเจ้าหญิงก็ถูกจับมาเป็นเด็กเสิร์ฟในธุรกิจการพนันนกกระจอกเทศ แต่ซิกอามาก็รู้ดีว่าทางเจ้าชายทัดกำลังประกาศจับตัวดัตแทนไปทั่วอาณาจักรค่าหัวของดัตแทนมหาศาล ซิกอามาต้องการเงินของรางวัลพวกนี้อยู่แล้ว เขาจึงหลอกดัตแทนมาเช่นกัน ตอนนี้ซิกอามาได้กิจไปแล้ว เพราะเขาคิดว่ากิจเล่มนี้มันสวยดี แต่เขาไม่รู้เรื่องพลังพิเศษของมัน เจ้าหญิงที่ได้เห็นกิจถูกชิงไป เธอก็พยายามหาทางแย่งคืนมาให้ได้ โดยที่เธอทำการปล่อยนกกระจอกเทศทั้งหมดให้มันวิ่งมาสร้างความวุ่นวายในสนาม ทุกคนในสนามต่างพากันแตกตื่น ส่วนดัตแทนก็ใช้จังหวะนั้นเข้าไปแย่งกิจออกมาให้ได้ ทั้งสองที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ตัดสินใจช่วยกันเพื่อหนีออกไปจากที่นี่และหลังจากที่หนีรอดออกมาได้ ดัตแทนจึงยึดกิจไว้ที่ตัวเอง เพื่อเขาจะได้นำมันไปให้กับนีซามอาของเขาเอง ดัตแทนได้แอบเข้าไปในงานศพและได้นัดเจอกับนีซามจนทั้งคู่ได้เจอกัน ดัตแทนพยายามอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับนีซามฟัง และมีสิ่งหนึ่งที่ดัตแทนอยากจะให้นีซามรู้ นั่นก็คือกิจวิเศษที่ทุกคนต้องการอำนาจของมัน นีซามได้ดูในสิ่งที่ดัตแทนให้มาก็พบว่านี่มันไม่ใช่อย่างที่ดัตแทนบอก เพราะเจ้าหญิงได้สลับกิจของดัตแทนไปแล้ว ดัตแทนที่ได้เห็นความผิดปกติของนีซาม โดยมีจุดสังเกตที่มือของท่านอาดันมีรอยไหม้ของพิษ ซึ่งท่านอาก็อ้างว่าเขาก็ไปช่วยถอดเสื้อคลุมพิษให้เพื่อช่วยองค์กษัตริย์ แต่ตอนที่ถูกพิษเล่นงานดัตแทนนึกแล้วนึกอีก ในจังหวะนั้นท่านอาของเขาไม่ได้เข้ามาใกล้ด้วยซ้ำตอนนี้ดัตแทนจึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว แท้จริงท่านอาที่เขาไว้ใจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด นีซามได้เปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา ดัตแทนที่ไม่อาจจะอยู่ที่นี่ได้ ทหารของนีซามจึงตามไล่ล่าดัตแทน ดัตแทนพยายามหนีสุดชีวิต จนกระทั่งมาเจอกับพี่ชายคนรองเจ้าชายกาซีดซึ่งเจ้าชายกาซีดก็ไม่ได้ชอบที่หน้าดัตแทนอยู่แล้ว ไม่ว่าดัตแทนจะอธิบายอะไรก็ตาม กาซีดเขาก็ไม่ฟัง กาซีดจึงเข้าปะทะกับดัตแทน ซึ่งดัตแทนก็เกือบเอาตัวไม่รอด แต่เขาก็อาศัยจังหวะเล่นงานกาซีดแล้วก็หนีรอดออกมาได้ ส่วนนีสามที่พลาดไปไม่สามารถจัดการดัตแทนได้ ผู้ที่รู้ทุกอย่าง เขาจึงพยายามกลับมาเป่าหูเจ้าชายทัดเพื่อให้ออกคำสั่งจับตายดัตแทนผู้หวังจะปิดปากไมาให้ความจริงถูกเปิดเผยออกมา แต่เจ้าชายทัดก็ยังยืนยันว่าดัตแทนจะผิดข้อหาอะไรเราก็ต้องเคารพกฎหมายเรานั้นไม่ใช่พวกป่าเถื่อนไม่ว่ายังไงเราจะต้องนำตัวของดัตแทนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้นีซามคงปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วนีซามจึงหันหน้ามาพึ่งเหล่านักฆ่าในเงามืดตอนนี้เหล่ามือสังหารที่มีฝีมือถูกส่งออกมาตามล่าดัตแทนการดัตแทนและชิงกิจกลับมาให้กับนีซามให้ได้ส่วนดัตแทนในตอนนี้ก็ปฏิปต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้แล้วเขาพยายามตามหาตัวเจ้าหญิงจนเขาตามหาเจ้าหญิงจนเจอดัตแทนพยายามเล่าเรื่องจริงให้กับเจ้าหญิงฟังและขอให้เจ้าหญิงเล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้เขาฟังด้วยไม่งั้นจะไม่ส่งกิจคืนให้แล้วพายุทรายก็เข้ามาทั้งสองคนเลยติดอยู่กลางพายุทรายด้วยกันและเวลาที่อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ทำให้ทั้งคู่เปิดใจคุยกันมากขึ้นเจ้าหญิงก็เริ่มไว้ใจในตัวดัตแทนเขาจะเป็นคนที่สามารถปกป้องกิจเล่มนี้ได้เจ้าหญิงตัดสินใจจะเล่าให้ฟังว่าในอาณาจักรอารามัตนั้นมีหัวใจที่เต้นอยู่ของทุกชีวิตอยู่บนโลกมันคือผึกทรายของเทพเจ้าเมื่อนานมาแล้วเทพเจ้าผิดหวังในตัวของมนุษย์ที่มีแต่ความโลภพระองค์จึงใช้พลังเพื่อให้พายุทรายทำลายล้างทุกสิ่งบนโลกใบนี้จนเด็กหญิงคนหนึ่งได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าขอร้องเทพเจ้าว่าให้โอกาสมนุษย์อีกสักครั้งได้ไหมโดยการเสนอชีวิตของตนเข้าเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนและเทพเจ้าก็เห็นถึงจิตใจที่ต้องการช่วยเหลือผู้คนอันบริสุทธิ์ของเด็กหญิงคนนั้นพระองค์จึงคิดว่ามนุษย์อาจจะยังคงเหลือความดีอยู่ก็เป็นได้เทพเจ้าจึงกวาดทรายเหล่านั้นสู่ผึกทรายกิจเล่มนี้ถูกมอบให้กับเด็กหญิงผู้ช่วยมวลมนุษย์นางจึงได้เป็นผู้พิทักษ์กิจคนแรกกิจที่มีความสามารถในการแทงทะลุผึกทรายและปลดปล่อยทรายแห่งกาลเวลาได้ซึ่งสามารถย้อนเวลากลับไปได้ครั้งละ1 นาทีแต่ถ้าหากว่าเรากดด้ามกิจทิ้งเอาไว้ทรายจะไหลต่อเนื่องอย่างไม่จบสิ้นและจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ตามที่ปรารถนานั่นคือเรื่องราวของกิจเล่มนี้และแทนจึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดและก็เล่าให้นางฟังว่าท่านพ่อเคยเล่าให้เขาฟังเสมอว่าตอนที่ท่านพ่อเป็นเด็กนีซามเคยช่วยตนเอาไว้จากเสือร้ายซึ่งนีซามหวังจะย้อนเวลากลับไปเพื่อปล่อยให้ท่านพ่อตายแล้วเขาจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนตอนนี้เจ้าหญิงธามินาคือผู้พิทักษ์กิจรุ่นปัจจุบันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของนางนั้นก็คือนำกิจไปยังวิหารลี้ภัยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเก็บกิจได้อย่างปลอดภัยและแทนจึงได้ตัดสินใจช่วยเหลือเจ้าหญิงและพานางไปส่งให้ถึงที่หมายจะได้เก็บกิจเล่มนี้อย่างปลอดภัยและห่างจากตัวของนีซามแต่ระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้นทั้งคู่ก็ได้มาแวะพักดื่มน้ำที่โอเอซิสจังหวะนั้นเองก็ถูกซิกอามาตามจับตัวไว้อีกรอบซิกอามาที่ต้องการฆ่าหัวของดัตแทนจึงจะต้องจับตัวของเขาส่งให้เจ้าชายทัดแต่ระหว่างที่พวกเขาถูกจับตัวไปขึ้นรางวัลเหล่ามือสังหารก็ตามมาจนทันและในคืนนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยงูพิษอึงบักกาไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจส่งกิจให้กับดัตแทนเพื่อให้ช่วยซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหญิงได้เติมทรายสำรองเอาไว้แล้วทำให้ดัตแทนสามารถย้อนเวลาจัดการกับงูพิษได้จนหมดทุกคนได้เห็นฝีมือของดัตแทนที่สามารถจัดการงูพิษพวกนี้ได้ เจ้าหญิงจึงได้เสนอรางวัลมากมายให้กับซิกอามาด้วยเงินทองที่มากกว่าค่าหัวของดัตแทนซะอีก เขาจึงตอบตกลงเปลี่ยนฝ่ายย้ายข้างมาอยู่ช่วยเจ้าหญิงในทันที ทั้งหมดเดินทางข้ามเขาฮินดูมุ่งหน้าสู่วิหารลี้ภัย แต่พอมาถึงกลับพบว่ามือสังหารนั้นมาถึงที่นี่ก่อนหน้านั้นแล้ว ผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็ตายกันหมด ขนาดนั้นกาซิก็ได้นำคนตามดัตแทนมาทัน ดัตแทนพยายามอธิบายให้พี่ชายคนนี้ได้เข้าใจ ด้วยครั้งนี้ดัตแทนพูดจากใจจริง กาซีได้ฟังความจริงจากปากของดัตแทนจนพิจารณาแล้วว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเรื่องจริง กาซีได้เปิดใจรับฟังความจริงจากปากน้องชายที่เขาไม่เคยไว้ใจมาก่อน แต่ระหว่างนั้นมือสังหารก็ได้ซุ่มโจมตีพวกเขา จนทำให้กาซีได้รับบาดเจ็บสาหัสจนล้มลง ตอนนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นและนั่นก็ทำให้พวกมือสังหารได้กิจไปจนได้ ส่วนกาซีก็ช่วยดัตแทนเอาไว้แล้วเขาก็จากโลกนี้ไป กิจได้ถูกนำมามอบให้กับนีซาม นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่นีซามตามหา ส่วนทางด้านดัตแทนทุกคนที่รอดชีวิตจากศึกครั้งนี้ก็มุ่งหน้ารีบกลับมายังอาณาจักรอาลามาดเพื่อแย่งกิจกลับมาให้ได้ นีซามเก็บกิจไว้ที่วิหารสูง โดยมีมือสังหารฝีมือดีเฝ้าอยู่หนึ่งคน ซึ่งอึงบักกาอาสารับภารกิจเข้าไปเอากิจเขาเข้าไปก็ได้เข้าต่อสู้กับมือสังหารที่เก่งในการโจมตีระยะไกลทั้งสองสู้กัน โดยอึงบักกาเก่งในการสู้ระยะไกลเช่นกัน ทั้งคู่จึงหาโอกาสเพื่อเล่นงานฝ่ายตรงข้าม จนสุดท้ายอึงบักกาก็สามารถจัดการมือสังหารไปได้ แต่อึงบักกาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน เขาได้ใช้กำลังที่เหลือโยนกิจลงมาข้างล่าง แล้วตัวเองนั้นก็สิ้นใจไปในทันที ดัตแทนขอบคุณเขาอย่างมากที่อึงบักกายอมเสียสละตัวเองได้มากขนาดนี้ ดัตแทนจึงหาโอกาสเพื่อเข้าไปถึงตัวของเจ้าชายทัดพี่ชายที่เขาเชื่อใจมากที่สุดผู้หวังที่จะเล่าความจริงให้เขาฟัง ดัตแทนได้เข้าไปเจอกับพี่ชายของตัวเอง หลังจากที่อธิบายกันเจ้าชายทัดก็เริ่มจะเชื่อใจน้องชายคนนี้ เจ้าชายทัดเชื่อในสิ่งที่ตนพูด ดัตแทนจึงได้ใช้ชีวิตของตนเพื่อสร้างความหนักแน่นให้กับเรื่องราวที่เล่าไปนั้น โดยไว้ใจพี่ชายของตนว่ายังไงก็จะกดกีดตามที่ตนบอกเอาไว้ก่อนตายแน่นอน และนีซามก็เข้ามาพอดี ซึ่งเจ้าชายทัดเชื่อใจในสิ่งที่ดัตแทนพูด เจ้าชายทัดได้กดด้ามกิจแล้วเวลาก็ได้ไหลย้อนกลับ เจ้าชายทัดเข้าใจทุกอย่างแล้ว แต่นีซามที่เข้ามาในจังหวะนั้นพร้อมกับมือสังหาร ดัตแทนถูกเล่นงาน ส่วนเจ้าชายทัดถูกนีซามปิดชีพ โดยที่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนีซามจึงสั่งให้จัดการดัตแทน ส่วนตนก็รีบเร่งออกไปพร้อมกับกิจและเจ้าหญิงทามินาก็เข้ามาช่วยดัตแทนเอาไว้ได้ทัน นีซามรีบมุ่งหน้าไปยังปึกทรายขนาดใหญ่ที่เขาได้สั่งให้ขุดหา จนเจอว่ามันอยู่ใต้ปราสาทของอาลามัตดัตแทนและเจ้าหญิงก็รีบมุ่งหน้าไปหยุดเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป ซึ่งเจ้าหญิงก็รู้ทางลัดจึงมาได้ไวกว่า หลังจากที่ผ่านอุปสรรคกันมามากมายทางคู่ก็ต้องมาเจอกับมือสังหารที่รออยู่ก่อนแล้ว ดัตแทนได้เข้าต่อสู้ตัวต่อตัว มือสังหารคนนี้เก่งอย่างมาก จนทำให้ดัตแทนเริ่มจะเสียท่า โชคยังดีที่เจ้าหญิงเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน และสามารถจัดการมือสังหารคนนี้ไปได้ ทั้งสองมุ่งหน้าไปหยุดนีซามและขอให้เขาตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะลงมือทำแต่นีซามนั้นไม่คิดแบบนั้น เขามาขนาดนี้แล้วเขาจะไม่ยอมหยุด ตอนนี้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นทำให้เจ้าหญิงถูกผลักร่วงลงไปดัตแทนก็รับนางเอาไว้ในขณะที่นีซามพยายามจะกลับขึ้นไปนั้น เจ้าหญิงก็ขอให้ดัตแทนรีบหยุดท่านอาของเขาเอาไว้ให้ได้ นางกล่าวว่านี่ไม่ใช่ชะตาของนาง แต่เป็นชะตาของดัตแทน เจ้าชายลำดับที่3แห่งเปอร์เซีย และมันเป็นชะตาของเขามาโดยตลอด และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยมือนางซะดัตแทนปล่อยนางไปไม่ได้จริงๆ และนางก็ไม่ยอมจับมือดัตแทนเอาไว้ลำพังเพียงแรงของดัตแทนในตอนนี้ก็ไม่สามารถรั้งนางเอาไว้ได้ เจ้าหญิงทามินาจึงร่วงลงไปในเหวลึก ซึ่งขณะที่นีซามแทงกิจลงไปที่ผึกทราย ดัตแทนก็พยายามจะหาทางหยุดเขาไว้ให้ได้ และในจังหวะนั้นดัตแทนก็เป็นคนกดด้ามกิจจนทรายมหาศาลไหลออกมาอย่างไม่มีสิ้นสุด แล้วกาลเวลาก็ทำหน้าที่ของมัน พวกเขาทั้งสองได้ไหลย้อนกลับไปในกาลเวลา ย้อนกลับไปในวันที่เข้าโจมตีอาณาจักรอารามัตวันที่ดัตแทนได้เห็นกิจเล่มนี้ดัตแทนจึงรีบมุ่งหน้าไปหยุดทุกอย่างก่อนที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ดัตแทนก็ไปหาเจ้าชายทัดเพื่ออธิบายเรื่องราวทุกอย่าง เจ้าชายทัดได้ฟังเรื่องราวจากปากของดัตแทนแล้ว เขาจึงสั่งให้นำตัวสายลับที่เป็นคนสืบข่าว เรื่องคลังอาวุธมาเค้นความจริง เพราะสายลับคนนั้นรู้ความจริงทั้งหมด ซึ่งนีซามเห็นว่าถ้าสายลับคนนั้นยอมสารภาพ เขาก็ต้องโดนประหารชีวิตแน่ นีซามจึงจะฆ่าดัตแทนเพื่อหวังจะปิดปากเขา การกระทำเช่นนี้บ่งบอกได้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ดัตแทนไม่ได้ลงมือสังหารอาของเขาแต่อย่างใด แต่เจ้าชายทัดเจ้าชายลำดับที่หนึ่งแห่งเปอร์เซียนั้น เป็นคนลงมือสังหารด้วยตัวของเขาเอง เจ้าชายทัดได้สังหารท่านอาของเขาเพื่อช่วยดัตแทนเอาไว้ แล้วก็ได้เข้ามาพบกับเจ้าหญิงทามินาเพื่อขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขานั้นถูกหลอกให้โจมตีอาณาจักรของนาง และเพื่อจะให้ทั้งสองอาณาจักรเกื้อกูลกันอีกต่อไป เจ้าชายทัดจึงแนะนำให้เจ้าชายลำดับที่3ของตน อย่างดัตแทนชายผู้เป็นทางผู้พิชิต และผู้กอบกู้อาณาจักรอารามัตไม่ว่าจะเป็นสายเลือดของราชาหรือไม่ ยังไงเขาก็เป็นลูกชายโดยแท้ของพ่อเรา เป็นพี่น้องโดยแท้ของกาซีดและข้าเจ้าชายที่แท้จริงแห่งเปอร์เซีย ในเวลานี้กาซีดไม่ได้สงสัยอะไรในตัวของดัตแทนอีกต่อไปแล้ว ทั้งสามพี่น้องรวมใจกันเป็นหนึ่ง อย่างที่กษัตริย์หวังเอาไว้ ดัตแทนได้มอบกิจคืนให้กับเจ้าหญิง เพื่อเป็นของแทนใจในการแต่งงาน และได้คืนของให้กับเจ้าของด้วย เมื่อเจ้าหญิงได้เห็นกิจเจ้าหญิงก็ขอให้เขาเดินออกไปคุยกับนางเพียงลำพัง ดัตแทนไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดให้กับเจ้าหญิงฟัง เขาเพียงพูดเหมือนกับว่ารู้ความลับอะไรบางอย่างของอาณาจักรแห่งนี้ ซึ่งเจ้าหญิงก็รับรู้ทันทีเลยว่าดัตแทนคงรู้อะไรมากกว่านี้ แต่ดัตแทนก็กล่าวกับเจ้าหญิงที่เขารักว่า เขานั้นจะตั้งตารอวันที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ตอนนี้ดัตแทนสามารถเอาชนะใจของเจ้าหญิงทามินาได้ เจ้าหญิงตัดสินใจจะแต่งงานกับดัตแทนด้วยความรักที่แท้จริง ดัตแทนและเจ้าหญิงทามินาก็ได้ปกครองอาณาจักรอารามัต แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องเจ้าชายแห่งเปอร์เซีย
By some sort of demon.
มหาสงครามทะเลทรายแห่งกาลเวลา
Dastan, where's the dagger?
หนังในปี 2010 ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ